ผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยชนิดที่เป็นเจ้าชายนิทราหรือว่าเจ้าหญิงนิทราเนี่ยเขาเป็นยังไงมันก็ โดยมากนะก็จะอยู่ในภวังค์เหมือนคนสลบนั่นแหละนะส่วนว่าแต่ละเคสแต่ละรายเนี่ยจะมีฝันไหมจะมีความรู้สึกตัวไหมอันนี้ต้องใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ในการตัดสินนะเราใช้สายตาคะเนเอาไม่ได้แต่ว่าโดยมากเนี่ยนะที่ เคย เห็นมาที่เขา บอกเป็น ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือว่ามันไม่รู้สึกตัว นะมันสลบไป นี่ถามเจ้าตัวเนี่ยที่กลับฟื้นขึ้นมาคือมันก็จะได้ คำตอบที่ชัดเจนนะบอกว่ายังฝันอยู่หรือเปล่านะยังมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มีชีวิตอยู่หรือเปล่านี่มันจะขึ้นอยู่กับ แต่ละเคสนะครับ เพราะว่าตอนที่ อยู่ในภวังค์จริงๆเนี่ยมันจะไม่รู้สึกอะไรเลยไม่เกิดการรับรู้อะไรเลยแม้แต่กระทั่งภาพฝันนะ แต่ถ้าหากว่ายังฝันยังรู้สึกเหมือนกับมีความทรมานอยู่อะไรต่างๆอย่างนี้ไม่ใช่ภวังค์แล้ว ไม่ใช่ตกอยู่ในภวังค์มันเป็นความฝันนะเป็นจิตที่ฝัน จิตคนละวิถีกัน